ฟันหลุด ทำแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ การเกิดอุบัติเหตุที่ไม่ทันคาดคิด ที่ทำให้ฟันแท้หลุด สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน รู้เอาไว้ป้องกันได้ หากเกิดอุบัติเหตุทำให้ฟันแท้หลุด ควรเก็บรักษาฟันซี่ที่หลุดก่อนมาพบทันตแพทย์ ทำแบบนี้ค่ะ หนึ่ง จับตรงเนื้อฟัน อย่าจับโดนรากฟันนะคะ สอง ล้างฟันซี่ที่หลุดด้วยการราดน้ำสะอาด ห้ามใช้น้ำยาใดๆ และห้ามขัดถูซี่ฟันค่ะ สาม นำฟันแช่ในนมจืด หากหาไม่ได้จริงๆ พยายามอย่าปล่อยให้ซี่ฟันแห้ง อาจจะแช่ในน้ำเกลือ หรืออมไว้ในปากนะคะ สี่ ทำวิธีดังกล่าวนี้แล้ว ควรรีบไปพบทันตแพทย์พร้อมฟันซี่ที่หลุดนะคะ ทันตแพทย์จะทำยังไงต่อคะ ทันตแพทย์จะทำความสะอาดฟัน และนำฟันซี่ที่หลุดใส่เข้าไปในช่องเหงือกเดิม ยึดให้ฟันอยู่กับที่หรือขยับเขยื้อนน้อยที่สุด เพื่อรอให้เซลล์เชื่อมต่อกับเบ้ากระดูกฟันนะคะ จึงต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ป่วยในการดูแลระมัดระวังฟันซี่ที่หลุด ใส่ฟันแล้วต้องระวังอะไรบ้างคะ ระวังไม่ให้ฟันขยับเขยื้อน ไม่เคี้ยวของแข็ง ระวังการถูกกระแทก และมาพบทันตแพทย์ตามนัด ส่วนใหญ่ฟันจะเชื่อมติดกับเหงือกภายในสองสัปดาห์ค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ทันตั้งตัวจนฟันแท้หลุด อย่าตกใจ ให้ทำตามวิธีนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอท คอม ขอขอบคุณค่ะ